ครับหลังจากขัดจากทรายฟิล์มเบอร์ สองพัน เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาขัดยาแล้วใช่ไหม
ใช่
การขัดยารอบแรกเนี่ยก็จะใช้รอบที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบแต่ก่อนขัดเนี่ยต้องถูยาให้ทั่วก่อนนะ
พันแปด
อ่าให้น้ำยาเนี่ยเกลี่ยไปที่พื้นผิวก่อน เพราะว่าถ้าเราปั่นเลยเนี่ยน้ำยาจะกระเด็นทิ้งโอเคพอเกลี่ยพื้นผิวทั่วแล้วเนี่ยเริ่มยังไงบ้างนะ
ก็ปัดได้เลยครับ ปั่นด้วยพันแปดร้อยรอบ
เริ่มที่ โอเคอ่ะเริ่มครับ รอบเบาๆเนี่ยก็จะช่วยในการ ตัดผิว
ทำให้ตัดผิวได้ลงเร็วครับผม
อ่ารอบเร็วๆช่วยตัดผิวได้ไหม
ไม่ได้ครับอันนั้น
บางทีเร็วๆยาขัด
มันจะวิ่งผ่านอย่างเดียวครับ
ไม่ทำงาน
ไม่ทำงานครับ
ให้ใช้รอบประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย รอบ
ครับ
แล้วก็ไล่ขัดเป็นตารางไปเรื่อยๆ ต้องกดมือไหมเวลาขัด
ก็ไปเรื่อยๆครับนิดนึงก็ก็จะหน่วงมือนิดนึงครับ
อ่าเอ็นนิดนึงแล้วก็ขัดเป็นตาราง
ไม่ต้องใส่ยาเยอะนะครับขัดให้เขาแห้งไปเลยนะครับ
ก็ถูไปให้ยามันเริ่มแห้ง
ครับ
อันนี้ที่เราใช้คือเครื่องโรตารี่นะ
พอ ครับพอพอเขาจะแห้งเราก็สามารถ
เกลี่ยให้เร็วได้
เกลี่ยให้เร็วก็คืออันนี้เขาเราชักเงาไปในตัวครับ
อันนี้คือปรับเงาด้วย
ปรับเงาในตัวครับ
นะครับ ดูเส้นสองสอง
อันนี้เราเช็คเส้นกระดาษทรายก่อนนะ
คลิกคลิกดูได้เลยครับ
อันนี้เบื้องต้นคือเส้นหายแล้ว
หายแล้ว
แต่ว่าเรายังไม่จบสีดำต้องทำไงต่อ
ไม่จบ ก็คือต้องมีฟองน้ำตัวละเอียดกว่านี้นิดนึง
อ่าใช้ฟองน้ำช่วย
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราขัดฟองน้ำให้ดูต่อ พอใช้รอบแรกกับขนแกะแล้วเนี่ยก็ใช้น้ำยาตัวเดิมนั่นแหละ กับ ฟองน้ำ ปานกลางนะ
ครับ
รอบที่ใช้นี่ใช้รอบประมาณเท่าไหร่
พันแปดร้อยรอบเหมือนกัน
พันแปดร้อยรอบเหมือนกันแต่เป็นฟองน้ำแล้ว
แต่เป็นฟองน้ำ
เราใช้รอบนี้เพื่ออะไร
ให้ให้ให้เขาตัดครับ
ตัดรอยขนแกะ
เขาตัดเสร็จแล้วเราค่อยเร่งเป็นสองพันรอบ
อ่ะเดี๋ยวลองทำดูนะ
เราอย่าไปจี้มากนะเพราะว่าฟองน้ำเขาร้อนนะครับ
ฟองน้ำจะมีความร้อนนะ
ใช่ครับ เราไม่ต้องไปกดมากนะครับ ไปเรื่อยๆ
ก็จะวิ่งเร็วขึ้นนิดนึงกว่าขนแกะ
ครับผม ครับ
ตัวนี้ก็จะ ตัดรอยของขนแกะที่เราทำไปรอบแรก
ใช่ครับพอ เรารู้ว่าปัญหาแล้วเราก็เร่งเร่งไปชักเงาไปในตัวครับทีนี้
อันนี้คือเพื่อให้มันเงาละ
ครับครับเพื่อเงาแล้วครับ
ก็
นี่ครับ อันนี้เขาจะลบรอยเส้นได้หมดเลย
อันนี้คือ คืองานที่เราขัดเรียบร้อยแล้ว อันนี้คุยถึงสอง step แล้วก็ทำงานให้ดูก่อนว่าเราทำงานยังไงบ้าง ซึ่งสีดำก็ยังไม่จบ
ยังไม่
ขัดสอง step แรกด้วยยาหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์แล้วเนี่ยตอนนี้เราเป็นระบบเคลือบ
ครับ
เพราะว่าสีดำเนี่ยต้องมีเคลือบช่วยไม่งั้นจะมีรอยเว้ารอยโค้งนะครับ
ใช่ ใช่
ตอนนี้เราใช้น้ำยาเคลือบเนี่ยก็จะใช้รหัส หนึ่ง ศูนย์สองศูนย์ เราเปลี่ยนฟองน้ำนะตัวนี้
ครับเป็นฟองน้ำดำนะครับ
เป็นฟองน้ำดำนะครับให้มันนิ่มขึ้น
อันแรกก็เหมือนเดิมนะครับถูก่อนครับ
อ่าถูไปที่ชิ้นงาน
ก็ใช้รอบเหมือนเดิมนะครับผม
ใช้รอบประมาณเท่าไหร่นี้ ใช้รอบประมาณเท่าไหร่
พันแต่ละรอบเหมือนกันครับ
พันแปดร้อยรอบ
ครับพอเขาสะอาดแล้วเราก็ชักเงาด้วย รอบเร็วครับ
อ่าอันนี้ก็ปรับรอบเร็วขึ้น
สองพันสองร้อยรอบครับ ครับ
ตัวนี้ก็จะตัดพวกรอยวาล์วได้แล้วก็เคลือบให้ใสขึ้นในตัวนะ
ครับ ครับเสร็จแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวให้กล้องลองลองไล่ดูตัวนี้ไม่ต้องเช็ดเลยนะ
ไม่ต้องเช็ด
ขัดและเงาในตัว